พี่วินพูดดังๆนะคะ
ได้เลยครับ
เริ่มเลยนะ
เอา
อาวินช่วงนี้บินบ่อยเนาะ
เอาเป็นไงพี่วินเราอยู่
ครับ
ได้นอนมั้งไหมเนี่ย
เดือนหนึ่งเราอยู่เมืองไทยกี่วัน
บิน
เออ
บินเป็นนกเลยครับช่วงนี้ก็คือเวลานอนคือนอนบนเครื่องอย่างเดียวครับผมอย่างล่าสุดเนี่ยไปเกาหลีไปงานที่เกาหลีมาเสร็จเนี่ยเราก็บินกลับมาถึงประมาณแบบ4 ทุ่มแล้วและอีกเช้าหนึ่งแบบตี 5เราก็ต้องออกไปบินไปออสเตรเลียต่ออะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
เรียกว่าใช้ชีวิตบนเครื่องช่วงเวลานี้ไม่ค่อยได้อยู่ไทยครับผม
อันนี้คือไปทำงานเลย
ไปทำงานหมดเลยครับเดือนนี้ก็จะบินเยอะมากๆจริงๆเดือนนี้ไปประมาณ5-6ประเทศได้เลย
อ่า เออจริงๆมันปรับตัวยังไงบ้างกับการที่ต้องเตรียมตัวบินในแต่ละประเทศในแต่ละงาน
นี่ เออ time zone ก็ไม่เหมือนกัน
คือปรับตัวยังไงอะครับจริงๆผมว่ายังปรับไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราบินไปด้วยความที่เหมือนเราได้นอนบนเครื่องเยอะแต่ว่าเราลงไปเรายังมีความเหนื่อยอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็พยายามนอนเยอะๆพอมีช่วงเวลาที่เราได้พักเราก็พยายามพักให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออในแต่ละงานเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างที่ต้องศึกษางานยังไงบ้างเพื่อไปถึงปุ๊บทำงานได้เลย
อ๋อถ้าเป็นด้านการทำงานเนี่ยคือเราพร้อมอยู่แล้วเราเตรียมพร้อมอยู่แล้วเรารู้ detail ของการทำงานเนี่ยณอิเวนต์นั้นๆหรือว่าณงานนั้นๆที่เราต้องไปทำอยู่แล้วครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของร่างกายเนี่ยบางทีมันเรื่องของ time zone ที่มันเวลามันเปลี่ยนเนาะอย่างสมมุติเราแบบเฮ้ยนอนมาแล้วไปถึงเนี่ยอ้าวมืดอีกแล้วนอนอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
มีแบบว่า
พยายามใช้ชีวิตไป
มันเป็นถึงขั้นแบบป่วยหรืออะไรอย่างนี้เลยไหมแบบว่าแบบไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
เจ็ตเออ
ยังเลยครับยังดีอยู่ครับยังดีอยู่
แต่ว่า jet lag
และอาการ jet lag มีไหม
บ้างเนาะ
Jet lag มีบ้างครับแน่นอนเลยครับ
มันเป็นอาการยังไงบ้างเวลาแบบต้องบินไปอ่ะถ้าไปปารีสหรือไปอิตาลีหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือผมว่ามันเป็นเรื่องของ time zone มากกว่าที่มันไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยครับคือบางทีอย่างที่เราเคยไปอย่างนิวยอร์กเงี้ยครับผมคือเราไปถึงที่นิวยอร์กปุ๊บเราลงเครื่องปุ๊บเนี่ยเราทำงานเลยทั้งๆที่จริงๆคือมันคือแบบตี 1ตี 2ของที่ไทยแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องลงไปแล้วเราก็แต่งหน้าทำงานเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะแบบเหนื่อยแต่เราก็พยายามฝืนเพื่อที่จะได้ปรับให้ตรงกับ time zone ของแต่ละประเทศ
อืมอืมแล้วจริงๆมันปรับได้ไหม
ปรับได้ไหมแต่ผมว่ามันต้องใช้เวลาของผมบางทีมันไปแต่ละประเทศแล้วมันแบบว่าช่วงเวลาอย่างอยู่แบบ2คืนอย่างเงี้ยตอนนั้นไปนิวยอร์กอยู่แค่2คืนอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือปรับไปปุ๊บแล้วก็ต้องปรับกลับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ส่วนตัวรู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไปไหมครับหรือว่า
อ๋อยังไหวครับยังไหว
เอ
ยังไหวยังไหวได้เลยครับ
อ จริงๆมีคิดไหมว่าเราอยากไปถึงปุ๊บอยากจะอยู่ยาวสักเป็น5 วันหน่อยไม่ใช่2 วันแล้ววันที่สามบินกลับยังไม่ได้เที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> คือมันแล้วแต่โอกาสแล้วก็งานตารางงานของเรามากกว่าครับคือถ้าเกิดว่าตารางงานเนี่ยมีงานทั้งหมด3วันอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอยู่นานหน่อยครับผมแล้วก็บินไปอีกประเทศหนึ่งอะไรแต่ว่าถ้าเกิดงานแค่วันเดียวเราก็จะพยายามไม่ได้เสียเวลากับประเทศนั้นมากเพราะเราต้องไปทำงานอื่นต่ออะไร
อืมชอบไหมชอบบินไหมชอบอยู่บนเครื่องไหม
<laughs> ก็เหนื่อยนิดหนึ่งแต่ว่าก็สนุกดีเป็นเขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆเรื่อยๆที่เราได้ไปเจอแต่ละประเทศใหม่ๆครับ
เป็นไงบ้างหลายคนมองว่าเราก็ไปเจอคนดังทางที่เราก็เป็นคนดังไปเจอคนดังมันมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ก็ดีใจครับเพราะว่าจริงๆคือเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะมีโอกาสได้เจอเซเลบริตีของต่างประเทศเนาะเราได้แต่ติดตามเขาอย่างผ่าน media ผ่านสื่ออย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยพอมีโอกาสได้ไปเจอ ตัวเป็นๆคนจริงๆเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันเราก็โอ๊ยไม่รู้จะเริ่มพูดยังไงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าหลังๆก็รู้สึกว่าเริ่มปรับตัวได้แล้วเริ่มรู้แล้วว่าจะเข้าหายังไงชวนคุยยังไงได้บ้าง
เออเออ
มีเจอใครแล้วเราแบบประทับใจเป็นพิเศษไหม
อยากไปเจอคนไหนที่แบบรู้สึกว่าประทับใจที่สุด
Crazy มาที่แบบ
เออ
เออที่แบบคนไหน
หัวใจเต้นแรงที่
โอ้
ที่แบบ
แบบว่า
ที่ประทับใจที่สุดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เจอคนนี้แล้วโอ้โหไม่น่าเจอกันได้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆประทับใจแทบจะทุกคนเลยนะเพราะว่าเราเห็นติดตามทุกคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าที่ประทับใจมากๆเลยน่าจะเป็นซงคัง
อ๋อ
คือเขา nice มากๆเลยครับแล้วก็เขาก็มาคุยกับผมเลยแบบเดินเข้ามาหากันเดินเข้ามาทักทายกันก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ประทับใจครับดีใจ
แต่โครงหน้าเราก็เหมือนเขาเนอะ
เหมือนรอรอเหมือนกัน
โอ้เหรอครับ
เออ
เวลายืนถ่ายรูปด้วยกันน่ะ
<chuckles> เหรอครับอาจจะแบบ
ส่วนสูงอะไรอย่างงี้เออ
คล้ายๆใกล้เคียงครับ
ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งคนที่แบบว่าประทับใจเนาะ
ครับใช่ครับ
อ่า
ความเป็นกันเองของเขา
ใช่ความเป็นกันเองของเขาครับ
อันนี้เรื่องสุขภาพก็คือยังแข็งแรงไปได้อยู่
ยังแข็งแรงครับเพราะว่าดื่ม Hershey Let's Move ทุกวันเลยครับแน่นอนว่า
เอ
ค่ะ
ออันนี้
สุขภาพยังร่างกายยังแข็งแรง <chuckles>
วินลูก เพราะหลายคนมองว่าพอวินป่วยทีวินก็จะป่วยชุดใหญ่แล้วก็คือแบบ
ใช่ครับคือ
admit เลย
<chuckles> เหมือนเราใช้มันหนักๆๆๆๆแล้วเราค่อย admit ทีเดียว
ก็ใช้แต้มบุญไปหมดแล้วเหรอ
ใช้จำเบอร์
<chuckles> แต่ว่าหวังว่าก็ต่อไปก็ดีขึ้นครับเราก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอจริงๆเพราะบางทีเราแบบอย่างปีก่อนๆเราหักโหมเราทำๆๆๆโดยไม่ได้พักเลยแล้วมันก็จะจนมันร่างกายมันไม่ไหวแล้วมันก็ทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็พยายาม balance ดี
แล้วอย่างนกน้อยนกน้อยคนนี้จะบินไปไหนอีกหลังจากนี้
ๆหลังจากนี้จะมีไปมิลานครับ
อ๋อมิลาน
อุ๊ยบอกได้ยังครับยังไม่ประกาศเลย
พูดไปแล้วค่ะวิน
พูดไปแล้ว
พูดไปแล้วด้วย
พูดไปแล้ว
อีฟมองไม่ทันอ่ะเขา
ครับผม
เป็น
พูดไปแล้วค่ะ
<chuckles> ก็เป็นแฟชั่นโชว์ fashion week นะครับเป็นแฟชั่นโชว์ของผู้หญิง
fashion week ใช่ไหม อ่า
อย่างปีก่อนหน้าเนี้ยเราก็มีโอกาสไปแฟชั่นโชว์ของผู้ชายครับปีนี้เราก็เลยมีโอกาสได้ไปของผู้หญิงบ้าง
จริงๆพอทำงานต่างประเทศมันได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์หรือว่ามันได้กลับมาใช้ในชีวิตกับเรายังไงบ้าง
ก็จริงๆได้เยอะมากเลยนะครับเราได้เห็นวิธีการทำงานของเขาที่หลากหลายรูปแบบด้วยนะครับผมแม้กระทั่งจริงๆคือของที่ผมมีโอกาสได้ไปถ่ายหนังของตัวของฟิลิปปินส์นะครับที่ถ่ายที่ฮ่องกงก็รู้สึกว่าเฮ้ยการทำงานนั้นเป็นรูปแบบที่เราสามารถนำมาปรับใช้ในการทำงานของเราได้เยอะเลยอะครับ
อืม
เอาวิน
เอาไปร้องข้ามกำแพงค่ะ
เออหรอก
ล่าสุดหลายคนฮือฮาที่แบบว่าเข้ากำแพงของเนเน
เออ แบบฟังมาแล้วค่ะ
ครั่บ
เออ
ใช่ผมก็ดีใจมากในที่สุดผมก็ทายถูกแล้ว
เออ
นะครับผมก็เป็นการคาดเดาคือเรามีการคิดไว้แล้ว1 2 3 4 ว่าน่าจะต้อง
ทำการบ้านไปแล้ว
เออ
เป็นใครสักคนนั่นแหละเพราะว่าแบบเราก็ไม่ค่อยได้ทำร่วมงานกับใครเยอะมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย plan ไว้แล้วว่าต้องเป็นแบบ1 2 3 4แน่นอนอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราอยู่หน้ากำแพงแล้วเราได้ยินเสียงร้องปุ๊บเราโอ้ใช่เลยว่าเราเพิ่ง
ไม่พลิกโผ
<chuckles> ไม่แน่นอนเพราะว่าเราแบบได้ยินเราเพิ่งอัดเพลงกับเขาไปเราเพิ่งมีซิงเกิลกับเขาไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวแล้วจะมีแบบว่าอยากแบบออกด้วยกันแบบจริงจังเลยไหมแบบซิงเกิลด้วยกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีโอกาสก็น่าสนใจมากๆเลยครับผม
น้องเขาในขนาดแบบน่ารักอะน่ารักนะแบบว่าแบบ
น่ารักมากเลยครับคือพี่เน่ก็จริงๆรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยถ่ายคั่นกูแล้วนะครับผมก็ประมาณ3-4ปีแล้วเพราะว่าพี่เน่ก็อยู่ในซีรีส์คั่นกูเหมือนกันครับก็ดีใจมากๆที่มีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
เห็นความจิ้นไหมว่าแฟนๆจิ้นกับคู่เรามากอะไรแบบเนี้ยคิดไหมว่าไอ้การร้องครั้งนี้มันจะเป็นการจิ้นได้อะไรแบบเนี้ย
ก็ดีใจครับที่ทุกคนชื่นชอบนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามี project ในอนาคตที่น่าสนใจน่าติดตามอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะร่วม project นั้นด้วยครับ
ถามเรื่อ แฟนเนาะอยากเห็นผลงานกับพี่ไบร์ทอีกอะไรเงี้ย
อันนี้คือเราหมด
ครับ
จะมีโอกาสไหมเออ
เราครบ fan meet ของเราแล้วใช่ไหมที่ไปกับไบร์ทอ่ะ
ที่ไปกับไบร์ทสุดท้าย
ยังไม่ครบครับก็จริงๆว่าเดี๋ยวเรามีไปไต้หวันด้วยกัน
เออเหลือที่ประเทศ
อ่า
ครับผมก็เดี๋ยวทุกคนก็รอติดตามแล้วก็มีอีกประเทศหนึ่งก็คือ Cambodia
อ่า
นะครับที่ทุกคนจะได้เห็นงานคู่ด้วยกัน
ซึ่งก็เป็น fan meet เต็มรูปแบบใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ fan meet คู่ครับ
อื มอ่าก็เรียกว่า
เออเป็นไงบ้างหลายคนเรียกร้องว่าอยากเห็นงาน
เอออยากเห็นงานคู่
คู่ที่เมืองไทยบ้าง
ครับผมก็แล้วแต่โอกาสเหมือนกันว่าโอกาสจะมีให้ได้ทำงานร่วมกัน2คนอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในส่วนตัวก็อยากร่วมงานกับพี่เขาเสมออยู่แล้วครับผมไม่ได้ติดอะไร
อ่า แต่หลายคนก็ชมว่าเราก็ยัง support กันดีอยู่
support กันดีครับผม
อ่า
เออเพราะหลายคนตกใจว่าแม้เอออีกคนเขาจะไม่ได้อยู่ในค่ายหลายคนรู้สึกว่าอาจจะมาเจอกันไหมหรือว่ามีโอกาสได้เจอกันบ้างไหมหรือว่ายังไงอย่างเงี้ย
อ๋อคือในด้านส่วนตัวเราเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมอยู่ตลอดอยู่แล้วครับผมไม่ว่าเราจะไปนัดกินข้งกินข้าวเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยกันเฮฮาเหมือนเดิมครับแล้วก็อยู่ใน IG แล้วก็ทัก DM กันแบบว่า
เออ
reply story กันตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เหมือนเดิมครับความสัมพันธ์เหมือนเดิมแน่นอนครับผม
เรียกว่ามิ
แสดงว่าไบร์ทวินก็ยังพายเรือกันได้ต่อ เพราะหลายคนมองว่าเป็น
<laughs>
the legend เป็นตำนานหรือเปล่าไม่แต่ตอนนี้พายเรือกันได้อยู่
เออ
ครับผมก็สำหรับผมก็คือยังเป็นพี่น้องที่มีความรู้สึกที่ดีต่อกันเสมอครับ
ก็คือมิตรภาพมันก็ยังอยู่ตลอดเนาะ
แต่
แน่นอนครับ
แอบมีใจหายบ้างไหมครับใจหายนิดนึงไหมแบบเออ
อืม เออใจหายอะ
ใจหายครับใจหายใจหายครับผมแล้วก็เราก็เคารพในการตัดสินใจของเขาอยู่แล้วครับผมก็ต่อให้เขาจะเลือกในการเดินทางในเส้นทางการทำงานของเขาเป็นรูปแบบไหนก็ตามอะไรอย่างเงี้ยยังไงความเป็นพี่น้องมิตรภาพของเราก็ยังเป็นเหมือนเดิมเสมอไปครับ
อืมเพราะการร่วมงานก็มีได้แม้จะคนละสังกัดก็ได้
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ก็แล้วแต่โอกาสเนาะ
ใช่ครับ
ได้ครับครับขอบคุณ
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ดีค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ซับหน้าก่อนซับเหงื่อก่อนหน้าผาก